สวัสดีครับน้องๆ พี่ Echo แพทย์จุฬานะครับ วันนี้พี่จะมาสอนเรื่อง preposition กับ conjunction นั่นเอง ซึ่งสองอย่างนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากในการสร้างประโยคต่างๆ ใช่ไหมครับ เพราะมันเป็นคำเชื่อมใช่ไหม ซึ่ง 2 ตัวนี้จะต่างกันยังไง แล้วมีฟังก์ชันการใช้งานยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยพี่จะมาแนะนำให้น้องๆรู้จักนะครับกับ Nestle School นะครับ ซึ่ง Nestle School เนี่ยเป็นแอปที่จะมาช่วยน้องๆในการเรียนแล้วก็การเตรียมตัวสอบเนาะ เพราะว่า Nestle เขาเอาพี่ๆตัวท็อปเนี่ยมาติวให้น้องๆแบบภาษาเข้าใจง่ายเป็นกันเองแล้วก็ไม่เครียดด้วยนะครับ ซึ่งมี 2 ช่องทางให้น้องติดตามกันก็คือทาง Nestle School App นะครับ มีทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วยังติดตามทาง YouTube Channel ด้วยก็ได้นะครับ นี่อันนี้เลยตามนี้เลยนะครับ ซึ่งในแอปเนี่ยจะเห็นว่ามันก็มีตั้งแต่ชั้นป .6 ม .1 ม 2 ม 3 ม 4 ม 5 ม 6 เลย ก็คือไปดูบทเรียนได้ตามระดับชั้นของตัวเองเลยใช่ไหม แล้วมีเทคนิคมันมีระบบหนึ่งที่พี่แบบเห็นว่ามัน work มากกับการเตรียมตัวสอบก็คือระบบจับเวลาทำข้อสอบจริงนะครับ ก็คือเขาเหมือนจะจำลองห้องสอบให้น้องเลยแบบได้จับเวลาทำโจทย์จริงนะครับ ซึ่งโจทย์ในแอปเนี่ยก็สามารถโหลดมาปริ้นมาเรียนควบคู่ไปกับการดูคลิปด้วยก็ได้ ก็ทำให้เราเรียนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่ไหมครับ ก็อย่าลืมไปโหลดแอปกันมาเรียนแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องทาง YouTube นะครับอ่ะมาเรียนกันเลยดีกว่า นี่นะครับ เรื่องแรกคือ preposition มาดูกันก่อนว่า preposition คืออะไรนะครับ preposition เขาบอกว่าเป็นอะไร เป็น word or group of word แปลว่ามันจะเป็นคำเดียวหรือเป็นหลาย ๆคำมาต่อกันก็ได้ใช่ไหมครับ That is placed before a noun or pronoun แล้วมันนำหน้า noun และ pronoun ใช่ไหมครับ ดังนั้นจำไว้เลยว่าข้อแรกเลยน้องๆต้องได้ว่า prepo ตามด้วย noun prepo ตามด้วย noun โอเคไหมเมื่อไหร่เจอ prepo ข้างหลังต้องมี noun ใช่ไหมครับ To show a relationship in a sentence ก็คือprepo เนี่ยมันจะเชื่อมคำถูกไหมครับ เพื่อแสดงความสัมพันธ์ว่าไอ้คำนี้มันสัมพันธ์กับประโยคคำอื่นๆยังไงถูกไหมครับอ่ะทีนี้ชนิดของ prepo ล่ะ ชนิดมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ ชนิดแรกก็คือ preposition of time ก็คือเป็นเชื่อมเกี่ยวกับเวลาถูกไหมครับ อย่างที่สองคือ place and direction คืออะไร ก็คือสถานที่แล้วก็บอกทิศทางใช่ไหมครับ prepo แบบที่ 3 ก็คือ agent และ things ก็คืออะไร เกี่ยวกับเป็นสิ่งของถูกไหม agent แล้วก็ things เป็นสิ่งของใช่ไหมครับ สุดท้ายเป็น phrasal preposition phrasal แปลว่าอะไร อะไรที่เป็น phrasal มันแปลว่าเป็นวลีถูกไหมครับ วลีก็คือกลุ่มคำเนาะ ก็คือมีหลายคำ ก็คือเป็น prepo ที่ประกอบด้วยหลายคำขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของแต่ละแบบกันนะ อย่างแรก preposition of time นะครับ ตัวอย่างก็เช่นอะไรบ้าง in on at from to for since ago before until by อะไรพวกนี้ถูกไหมครับ น้องๆ น่าจะพอคุ้นกันอยู่แล้ว แล้วพอมาอยู่ในประโยคจะเป็นยังไง ก็มาดูกัน เขาบอกว่า he start working at 9 He started working at 9 แปลว่าอะไร เขาเริ่มทำงานตอน 9 โมงเช้าถูกไหมครับ at อันนี้บอกอะไร บอกเวลาถูกไหมครับ 9 อันนี้คือ 9 โมงเนาะ เราพูดสั้นๆ at 9 ได้เลย ไม่ต้องแบบ at 9 o'clock หรือว่า at 9 a.m. คือเราเข้าใจกันอยู่แล้วว่า at 9 คือทำงานก็ต้องทำงานตอนเช้าเนาะ ก็ทำงาน 9 โมงเช้าใช่ไหมครับ ต่อไปคือ she has lived here for 10 years เธออาศัยอยู่ที่นี่เป็นเวลา 10 ปีแล้ว for นี่ก็บอกเวลาว่าเป็นไง บอกเวลาว่าเป็น 10 ปีใช่ไหมครับ ซึ่ง for เนี่ยใช้กับอะไรนะ since for แอบสอน grammar เรื่อง tense ให้ด้วย since กับ for จำไว้เลยใช้กับอะไร present perfect ใช่ไหมครับ สุดท้ายบอกว่า I will visit my family on Sunday. I will visit my family on Sunday ก็คืออะไร ฉันจะไปเยี่ยมครอบครัวฉันในวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ on Sunday เนาะ นี่ก็คือ preposition of time ใช่ไหมครับ ต่อไปเลย preposition of place prepo ที่บอกสถานที่ เช่นอะไรบ้าง in on at ก็มีเหมือนเดิมเห็นไหม up down across across แปลว่าอะไร ตรงข้ามถูกไหมครับ between ระหว่าง หรือว่า under แปลว่าใต้ใช่ไหม แล้วก็ยังมีคำอื่นๆอีกมากมายเลยเนาะ above below อะไรพวกเนี้ย มีอีกเยอะเลยใช่ไหมครับ พี่ยกมาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ มาดูตัวอย่างกัน He is at home เขาอยู่ที่บ้านถูกไหมครับ at ก็คือบอกเชื่อมว่าเขาเนี่ยอยู่ที่บ้านเนาะ ต่อไป I live across the river. I live across the river ก็คืออะไร ฉันอาศัยอยู่เป็นไง ตรงข้ามกับแม่น้ำใช่ไหมครับ หรือสุดท้ายบอกว่า she came from England เธอเป็นไง เธอมาจากอังกฤษใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นการบอก place เนาะ ต่อไป preposition of things บอกอะไร เชื่อมเกี่ยวกับสิ่งของถูกไหม คำที่เจอบ่อยๆ เช่นอะไร of เจอบ่อยมากๆเลยใช่ไหม for by with แล้วก็ about ใช่ไหมครับ มาดูกัน This article is about smartphones. Article บทความเนี่ยเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนใช่ไหม ก็บอกว่า article มันเกี่ยวกับเนาะ เกี่ยวกับก็เป็นคำเชื่อมกับ noun ใช่ไหมครับ Most of the guests have already left ก็คืออะไร แขกส่วนใหญ่เนี่ยได้กลับบ้านไปแล้วถูกไหมครับ of ก็ตามด้วย guest ที่เป็น noun ใช่ไหม หรือสุดท้าย he is playing with his brothers ก็คืออะไร เขากำลังเล่นอยู่กับน้องชายหรือพี่ชายของเขาถูกไหมครับ with ก็บอกว่าเขาทำอะไรด้วยกันถูกไหมครับ อ่ะ ต่อไปเลย สุดท้ายอันนี้น่าจะงงที่สุดแล้ว phrasal preposition คือ prepo ที่ตามด้วยที่ใช้หลายคำมาประกอบกันใช่ไหมครับ เช่นอะไรบ้าง along with because of according to in spite of จริงๆมีอีกหลายคำเลยถูกไหมน้องๆ น่าจะพอคุ้นกันอยู่ อย่างเช่น because of เนี่ยน้องๆแบบพี่อันนี้ไม่ใช่ conjunction หรอ คือมันน้องๆอาจจะใช้ไปโดยที่ไม่ทันรู้แต่จริงๆแล้วมันนับเป็น prepo นะครับ เพราะว่ามันมี of อยู่ตามหลังถูกไหมครับ ซึ่ง of ตามหลังตรงเนี้ยมันทำให้หน้าที่มันเป็นการเชื่อมกับอะไร เชื่อมกับคำถูกไหมครับ ดังนั้นพอมันไปเชื่อมกับคำอ่ะ ไปเชื่อมกับคำ noun อ่ะคำ noun คำนาม คำนามนาม noun เนาะ เชื่อมกับคำนาม ดังนั้นหน้าที่มันก็เป็น preposition ใช่ไหมครับ อ่ะ มาดูกัน เขาบอกว่า they along with their children went to Japan คือพวกเขากับเด็กๆของพวกเขาเนี่ยกับลูกๆของเขาเนี่ยไปญี่ปุ่นถูกไหมครับ หรือข้อ 2 according to อันนี้แปลว่าอะไร แปลว่าจากถูกไหม จะเป็นจากแบบแหล่งอ้างอิงอะไรสักอย่างเนาะ จากข่าว two thieves were arrested ก็คืออะไร ขโมยสองคนเนี่ยถูกจับถูกไหมครับ หรือว่า she left her job because of low income ก็คืออะไร เธอออกจากงานเพราะค่าจ้างที่น้อยถูกไหมค่าแรงที่น้อย รายได้น้อยอะไรอย่างงี้เนาะ เห็นไหมว่า because of อันนี้จะตามด้วยอะไร ตามด้วยคำนามถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็น because เฉยๆ จะเป็นเรื่องอะไร conjunction ที่เราจะเรียนต่อกันใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวมาดู conjunction กันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ conjunction เป็นทำหน้าที่อะไรมาดูกัน เขาบอกว่า conjunction เนี่ยจะ join join แปลว่าอะไร เชื่อมถูกไหมครับ words or group of words of the same type น้องๆเห็นไหมว่าคำที่เราเคยท่องเนี่ยในภาษาไทยอาจจะไม่ถูกซะทีเดียว ภาษาไทยเราท่องว่าอะไรนะ บุพบทเชื่อมคำ สันธานเชื่อมประโยคใช่ไหมบุพบทคือ prepo สันธานคือ conjunction ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้ว conjunction เนี่ยมันไม่ได้ทำหน้าที่เชื่อมแค่ประโยคตรงๆอย่างนั้น มาดูกันว่ามันสามารถเชื่อมคำได้ด้วยนะครับอ่ะมาดูกัน conjunction เนี่ยเราแบ่งเป็น 3 type หลักๆ type แรกก็คือ coordinating conjunction coordinating แปลว่าอะไร coordinating แปลว่ามันร่วมกันถูกไหมครับ ซึ่งตัวอย่างของ coordinating conjunction เนี่ยจำง่ายๆว่า fanboys อันนี้เป็นคำย่อนะ น้องๆรู้ไหมว่ามันย่อมาจากอะไรบ้าง มันมีแค่เนี่ย7ตัวเนี่ยก็คือ for and nor but or yet so นะครับ เดี๋ยวพี่จะไปพูดต่อเนาะไม่ต้องจดก็ได้ พี่มีไว้ให้แล้วเนาะหรือแบบที่ 2 คือ subordinating conjunction subordinating แปลว่าอะไร sub มันแปลว่าใต้ถูกไหมดังนั้น subordinate เนี่ยมันจะเป็นคำเชื่อมที่เชื่อมประโยคหลัก ประโยคหลักกับประโยครองก็คือประโยคที่อยู่ได้ด้วยตัวเองกับประโยคที่ใจความไม่สมบูรณ์เนาะต้องเอามาเชื่อมกับประโยคหลักถึงจะมีใจความที่สมบูรณ์ใช่ไหมครับก็เรียกว่า subordinating conjunction ตัวอย่างก็เช่น because although after when อะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันทีหลังนะ สุดท้ายคือ correlative conjunction correlative ก็คืออะไร มันร่วมกัน co ก็คืออันนี้มันจะเป็นคำที่ต้องมาด้วยกัน เช่น either ต้องมากับ or both ต้องมากับ and not only ต้องมากับ but also อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือคำเชื่อมอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า แบบแรกคือ coordinating conjunction นะครับ ซึ่งบอกไปแล้วว่าจำง่ายๆว่าอะไร fan boy เนาะ fan boy เติม s ด้วย fan boys ก็ย่อมาจาก for and nor but or yet so ตรงนี้ ซึ่ง coordinating conjunction เนี่ย มันจะเชื่อมสิ่งที่มีฐานะเท่ากันเนาะ ฐานะคืออะไรมาดูกัน อันแรกเขาบอกว่า he bought a book and a pen and นี่เชื่อมอะไร and อันนี้เชื่อมคำถูกไหม กับคำ ซึ่งมันเป็นคำนามเหมือนกันด้วยเนาะ ดังนั้นหน้าที่แรกของมันคือเชื่อมคำต้องเป็นชนิดเดียวกันด้วยนะ ถ้าเป็นนามก็เป็นนาม adjective ก็ adjective verb ก็ verb อย่างเงี้ย มันต้องเชื่อมสิ่งที่เหมือนกันเนาะ อย่างที่สอง you can meet me at my home or at my office อันนี้มันเชื่อมอะไร มันเชื่อม at my home กับ at my office ใช่ไหมครับ เห็นไหมอันนี้เป็นเชื่อมอะไรเขาเรียกว่าเชื่อม phrase แล้วใช่ไหมครับ ก็คือเชื่อมกลุ่มคำเห็นไหมซึ่งกลุ่มคำนี้ก็มีหน้าตาเหมือนกันนะ เป็น อันนี้ก็เรียกว่าอะไร prep phrase ถูกไหม preposition phrase มันมี at นำหน้าถูกไหมครับ มี at นำหน้า ก็คือต้องเป็นกลุ่มคำชนิดเดียวกันเนาะ หรือสุดท้าย I waited for him but he didn't come อันนี้เชื่อมอะไรเอ่ย ก็คือเชื่อมประโยคกับประโยคถูกไหมครับ ซึ่งประโยคสองอันเนี้ยจะมีลักษณะคือแยกกันอยู่ได้ I waited for him ถ้าเกิดอ่านเฉยๆ แปลว่าอะไร ก็คือฉันรอเขา He didn't come เขาไม่ได้มาถูกไหมครับ อันเนี้ยเป็น 2 ประโยคที่อยู่แยกกันได้ ก็คือใช้ coordinating conjunction เชื่อมใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือแบบแรกเนาะ มาดูแบบที่ 2 กัน แบบที่ 2 subordinating conjunction subordinate เนี่ยมันจะเชื่อมประโยคที่เป็นประโยคหลักกับประโยครองถูกไหมครับ หรือประโยคหลักเนี่ยเราเรียกว่า independent clause independent แปลว่าอะไร แปลว่าอิสระเนาะ คนไทยแปลว่าอิสระอย่างนี้ ประโยค independent แปลว่าอิสระเนาะ แต่ว่าประโยคที่ตามมาจะเรียกว่า dependent มันมาจากคำว่า depend depend แปลว่าอะไร แปลว่าพึ่งพาถูกไหมครับ ดังนั้นประโยคที่ต้องพึ่งพาก็คืออยู่กับตัวอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน I missed the bus because I was late ประโยคหลักคืออะไร ฉันตกรถถูกไหมครับ เนี่ย ฉันตกรถบัส ประโยคหลังประโยคที่ตามมาก็คือ because I was late ตรงนี้เป็นประโยคที่อยู่ด้วยตัวเองไม่ได้เนาะ ถ้าเกิดเราพูดเฉยๆว่า เพราะฉันมาสาย หรือเพราะฉันสาย รู้เรื่องยัง ไม่รู้เรื่องถูกไหมงั้นเราต้องมีประโยคนำหน้ามาก่อนว่า ฉันตกรถบัส เพราะฉันสาย อันเนี้ยรู้เรื่องแล้วถูกไหมครับ อันเนี้ยคือลักษณะเลยของประโยคที่เป็นมีประกอบด้วย subordinating conjunction เนาะ มาดูตัวอย่างต่อไปเขาบอกว่า although he is handsome she didn't like him ถึงแม้ว่าเป็นไง ถึงแม้ว่าเขาจะหล่อ เนี่ย ถึงแม้ว่าเขาหล่อ เธอไม่ได้ชอบเขา โอ้เศร้าเนาะ อ่ะ ดังนั้นเราได้แล้วว่า เธอไม่ได้ชอบเขา อันเนี้ยรู้เรื่อง แต่ว่าแม้ว่าเขาจะหล่อ สมมติคนมาพูด เธอ แม้ว่าเขาจะหล่อ แล้วแบบไม่พูดต่อ คือเราก็เป็นไง รอฟังอยู่ว่า เฮ้ย จะพูดว่าอะไรวะ ใช่ไหมนะอันเนี้ยคือประโยคที่เป็น dependent clause คือมันยังไม่จบอะพูดมาให้จบ พูดมาให้จบ มีอะไรอีก ถูกไหม อันเนี้ยคือลักษณะเนาะ ต่อไปสุดท้ายก็บอกว่า students are chatting when teachers arrive คืออะไร When the teachers arrive เนี่ย ก็คืออะไร เมื่อครูมาถึง เด็กๆกำลังคุยกันอยู่ถูกไหม มันต้องมีอีกประโยคนึงมาเติมเต็มมารวมกันให้ใจความสมบูรณ์ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ subordinating conjunction ซึ่งก็น่าจะเป็นกลุ่มที่มีเยอะที่สุดเลยเนาะที่น้องๆท่องกันว่าคำเชื่อมที่แปลว่าเพราะมีอะไรบ้างมี because มี since มี for มี as เนาะหรือ อะไรต่างๆ อีกมากมายเลยใช่ไหม ก็อันนี้ต้องไปท่องนะ เพราะว่าคำเชื่อมสำคัญมาก มันจะบอกเลยว่า เฮ้ย ประโยคมันจะแปลว่าอะไรใช่ไหมครับ อ่ะ ต่อไป correlated conjunction แบบสุดท้าย correlate เนี่ยจำง่ายมากคืออะไร มันจะมาคู่กัน คู่กัน คั่นกู คู่กัน นี่ อย่างนี้เลย มีเธอต้องมีฉัน มีฉันต้องมีเธอ มันจะมาด้วยกันตลอดเนาะ ซึ่ง error ออกบ่อยมาก ก็คือเป็นไง not only มา แล้วข้างหลังเป็น and อย่างเงี้ย ไม่ได้ คู่เดียว มีคู่กันคู่เดียว ก็คือ not only ต้องมากับ but also อย่างเงี้ย เจอบ่อยมากๆเลยเนาะ มาอ่านตัวอย่างกัน ตัวอย่างบอกว่า I may buy either a laptop or a phone ก็คืออะไร ฉันอาจจะซื้อแล็ปท็อปไม่ก็โทรศัพท์ใช่ไหมครับ หรือว่า both students and teachers wear uniform ก็คืออะไร ทั้งนักเรียนและคุณครูเนี่ยใส่ชุดยูนิฟอร์มถูกไหมครับ หรือสุดท้ายบอกว่า she loves not only cats but also dogs คืออะไร เธอรักไม่เพียงแต่แมวแต่รักหมาด้วย สุดท้ายแปลว่าอะไร ก็คือเธอรักทั้งแมวและหมาถูกไหมครับ เห็นไหมอันนี้ก็คือ correlating conjunction เนาะ ตัวอื่นมีอะไรอีก อีกตัวหนึ่งที่เจอบ่อยๆก็ either เอ้ย either ออกไปแล้ว neither แล้วก็ nor เนาะ มันก็มาคู่กัน ซึ่ง neither nor เนี่ยก็คือแปลว่าไม่ทั้งคู่ ไม่ A แล้วก็ไม่ B สมมุติถ้าเกิดบอก neither A nor B อย่างเงี้ย ก็แปลว่าไม่ทั้ง A ไม่ทั้ง B เห็นไหมทันไหมครับ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องของ conjunction นะครับ อ่ะ จบแล้ว เย้ วันนี้ได้กันแล้วนะครับ เรื่องของ preposition แล้วก็ conjunction เนาะ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็มีตัวอย่างหรือว่ามีชนิดของคำที่อยู่ในรูปแบบนั้นๆใช่ไหมครับ ก็อย่าลืมไปท่องเพิ่มเติมกันนะครับ สุดท้ายนี้อยากฝากน้องๆว่าถ้าเกิดอยากเรียนคลิปสอนวิชาอื่นๆ ก็อย่าลืมไปติดตามที่ Nestle School นะครับ ทั้งทางแอปพลิเคชัน แล้วก็ทาง YouTube นะครับ เขามีคลิปอัปเดตใหม่ๆตลอดเลยเนาะ มีของทุกระดับชั้นเลย ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ วันนี้พี่ไปแล้ว บ๊ายบาย